สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ชุชอบชวน จะมาชวนเพื่อนๆมาส่องผักกันค่ะ ผักที่เราปลูกไว้นะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างเดือนนี้แล้วนะคะ เริ่มต้นฤดูกาลมาก็ ค่อนข้างจะ นานพอสมควรแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ อัปเดตนะคะ ตะไคร้ก็ติดแล้วนะคะ แต่ยังไม่ทันแตกกอ ก็ติดถือว่าติดแล้วนะคะ ที่เราเพาะไว้ที่เพื่อนเอาตัดต้นมาให้นะคะ แล้วก็จะมี บางส่วนของ มะเขือเทศของเรานะคะ มะเขือเทศ ก็จะมี ผัก คล้ายๆคะน้านะคะ เรียกว่า purple sprouting นะคะ ก็สวยงามค่ะ จะมีมะเขือเทศสองสามสายพันธุ์นะคะ มี เพิ่งจะเพาะใหม่ก็จะมีผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง ต้นนี้ก็คือฟักแม้วนะคะ ฟักแม้วใครเคยปลูกบ้าง มีเพื่อนสาวใจดีนะคะ เขาเพาะแล้วเขาก็เอาต้นมาให้ค่ะ ต้นกล้าเพาะแล้ว เราก็เอามาลงปลูกแบบนี้ค่ะ พริกนะคะ เราจะปลูกหลายกระถางมากๆเลยค่ะ กำลังออกดอกนะคะ จะมีหลายสายพันธุ์ด้วยค่ะ จะมีพริกหยวก พริกเผ็ดมาก พริกเผ็ดน้อย เราชอบปลูกชอบทำการทดลองไปด้วยในตัวนะคะ ไม่ได้กระถางใหญ่นะคะ เป็นกระถางขนาด ประมาณ สามลิตรน่าจะได้สาม สามลิตรครึ่งนะคะ จะปลูกแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเติมดิน ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราเห็นรากมันลอยขึ้นมา เราก็จะมาเอาดินเติมเติมปุ๋ยค่ะ ก็ได้ผลดีนะคะ แม้แต่ผัก สลัดเราก็ปลูกในกระถางแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าปลูกข้างนอกอะ สลักมันกินนะคะ สลักมันกินหมดก่อนเรา เราก็เลยหาวิธีเอามาปลูกข้างใน ปลูกข้างในแบบนี้เนี่ย ปลูกในบ้านผักต้นอวบนะคะ ต้นอวบแบบ เขียวน่ากินมากๆเลยค่ะ ก็ยังอุตส่าห์มีสลักตามมากินนะคะ มีบ้าง แต่ก็ไม่หมด ก็จะถัดมามีใบแมงลักนะคะ เรา ต้นนี้กระถางนี้เราจะไว้เก็บเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ ก็จะไว้เก็บเมล็ดเมล็ดพันธุ์ของเขา พริกหยวก พริกหยวกงามมากๆเลย อันนี้ มีเพื่อนให้มาค่ะ สตอรี่ก็คือว่า มะอึก มะอึกใช่ไหม ไม่ได้ว่า รู้จักนะ เขาเอาให้มาค่ะ มะอึก ก็เลยลองเพาะดูงอกค่ะ งอกหลายต้นแต่เก็บไว้ต้นเดียว เพราะว่าไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า กลัวเสียเวลาเปล่าๆนะคะ มะระจีนค่ะ มะระ หรือว่ามะระอะไรก็ไม่รู้นะ มะระนะคะ มะระก็กำลังเลื้อยขึ้นสวยงามแบบนี้เลยค่ะ สวยงามที่สุดเลยแข็งแรงมากๆเลยค่ะ อ่าอ่าในนี้ก็คือในบ้านผักนะคะในบ้านผัก ผักในบ้านผักก็จะงามกว่าผักที่อยู่ข้างนอกนะคะ ก็พริกอีกแล้วมีพริกเพื่อนเพื่อนสาวให้มาก็มีอันนี้แมงลักที่เพื่อนให้มานะคะมันเหมือนเป็นไม่ค่อยงามเป็นเพราะเหตุผลอะไรอ๋อรากเน่า รากเน่าค่ะ ไม่ดีแล้วไม่รู้ว่าเป็น รดน้ำเยอะไปเกินไปหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวต้องไปค้นหาข้อมูลใหม่ว่าเพราะเหตุอะไรเนาะรากเน่า แต่ที่เราเพาะเองก็มีนะคะก็งามก็แตกงามดีอยู่ งามดีอยู่ เด็ดยอดเพื่อจะให้แตกนะคะ มี พริก มะระนะคะมะระอีกกอหนึ่ง กอใหญ่มากๆอันนี้หวังมีความหวังว่าจะได้กินนะคะ พริก พริกนี่คือปลูกมากเป็นพิเศษ <laughs> ผักบุ้งก็หมุกปลูกนะคะผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งอะไรก็ไม่รู้เนาะผักบุ้งจีนหรือว่าผักบุ้งแก้วไม่แน่ใจนะคะ แต่มันยังไม่ค่อยงาม ก็เดี๋ยวค่อยมาหาปุ๋ยอะไรมาใส่นะคะปลูกแม้กระทั่งกระถินนะคะกระถินก็ปลูกค่ะ แน่ใจหรือเปล่าว่าอยู่เมืองหนาวใช่ไหมเพื่อนๆถามอ๋ออยู่เมืองหนาวจริงๆค่ะอยู่อังกฤษที่มีหน้าร้อนแบบสั้นๆเลยค่ะ อพอถึงฤดูร้อนเราก็จะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะออกมาทำสวน ปลูกผักแต่ของที่ตอนนี้ที่ได้กินก็คือของในบ้านผักนะคะของข้างนอกยังค่ะยังไม่ได้นะคะ แตงกวานะคะแตงกวาดู ติดลูกดีนะคะ ติดข้อนี้ข้อนี้ข้อนี้แล้วข้างหลังนี้ก็กำลังมี นี้เนี่ยติดติดเกือบทุกข้อเลยนะคะเพื่อนๆที่เป็นดอกๆนี่คือลูกหมดเลยนะ มีแตงกวานี่มีหลายกอนะคะ มีประมาณห้ากระถางหนึ่งสองสามสี่ห้ากระถางดูมาดูต้นนี้กันค่ะ ติดทุกข้อหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบติดทุกข้อจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดกมากๆดีใจค่ะปลูกแล้วถ้ามันดกแล้วมันได้กินก็ดีใจนะคะ สำหรับอันนี้สลัดค่ะ rocket ใครรู้บ้าง rocket ใครชอบกินบ้างเนาะ rocket นี้เป็น ผักสลัดของโปรดของเราเลยนะ rocket นี่เป็นผักที่ อร่อยสำหรับเรานะเราชอบ ชอบมากๆเลยค่ะ แตงกวาฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นก็แตงกวา นี่ใบชะพูก็มีนะคะ ชะพูก็กำลังแตกเลยค่ะ แตกสวยงามเลย นี่ดูสิ แตก มีเยอะ นี่เป็น เอ่อ purple sprouting กำลังกำลังออกดอกแล้วนะคะกำลังออกดอก ออกดอกเป็นดอกม่วงๆแบบนี้ หันมาทางนี้ ก็จะมีมะกรูด มะกรูด อันนี้ในกระถางนี้คือเพาะใหม่ เพาะเมื่อปีที่แล้วยังไม่โตนะคะกำลังก็ไม่ตายนะกำลังแตกหน่อเนาะ ก็มี นี่ต้นยาสูบ ที่มีกลิ่นหอมมากๆ ดอกนี้นะ หอมมากๆเลยค่ะ ดอกหอมที่สุดเราก็ไม่เคยรู้ว่าดอกยาสูบนี่มันหอมนะคะ ก็จะมี มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ ชวนเพื่อนๆมาดู มาดูตรงนี้อ่านั่งก่อน ผักกาดเขียวปลี <laughs> ผักกาดเขียวปลีก็งามงามปลูกในกระถางนะคะ ถ้าปลูกข้างนอกอ่ะมัน ไม่ได้ เพราะว่านกมันมากินของเรา แล้วก็ สลักด้วยอ่าใครชอบกินบัวบกเหมือนเราบ้าง ยกมือขึ้นเนี่ย บัวบก ดูใบสิ ดูใบเต็มมือเลย งามมากๆเลย เขียวอย่างนี้เลยนี่เพื่อนๆ นี่ใครชอบกินบัวบกเหมือนเราบ้างดูสิ สวยงามปลูกไว้สองกระถาง แล้วมันก็เลื้อยไปทั่วเลยนะคะ เพื่อนๆมันเลื้อยไป แม้แต่ใบ หัวเสือใช่ไหมหูเสือหรือหัวเสือ ก็ยังปลูกนะคะเพื่อนๆ หอมดียังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรกินนะ ก็ปลูกไปก่อน จะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าใบเนี่ยต้น อันเนี้ย ต้น บัวบกของเราเนี่ยเม็ดมันร่วงแล้วมันก็งอกนะคะ มันงอกค่ะเพื่อนๆมันงอกเยอะเลย งอกเยอะเราก็เลยยังไม่มีเวลาได้แยกแต่ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยมันไว้อย่างนี้ก็อยากกินก็มาตัดเอานะ ต้นเล็กต้นน้อยมันเยอะเลยในนี้ เราอยากกินเราก็มาตัดเอาแต่ ถ้ามีเวลาก็จะแยกกระถางเปลี่ยนเพิ่มปุ๋ยเพิ่มดินนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ว่างก็ปล่อยไปก่อน เป็นยังไงคะเพื่อนๆสวนของแม่ชุชอบชวนนี่ข้างบนก็เป็นต้นโหระพานะคะ ต้นกล้าโหระพาที่แบบ งามเขียวชอุ่มอย่างนี้ค่ะกำลังแตกยอดดีเลยนะคะ โหระพาของเราค่ะ นี่ใบแบบ สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็จะมีพริกขี้หนูสวนก็ยังเล็กอยู่ พริกขี้หนูสวนยังเล็กอยู่ แล้วก็จะมีกระเพราแดง กระเพราแดงก็ ก็โอเคนะคะ ก็ยังคิดว่าหน้าตายังดีอยู่ ยังดีอยู่แม้จะอากาศยังไม่ค่อยอบอุ่นเท่าที่ควรกะเพรานี่ค่อนข้างจะชอบแบบร้อนๆหน่อยนะคะ ดูแมงลักแถวนี้นี่แตกแบบ แตกแบบงดงาม อยากจะทำแกงหน่อไม้นะ นึกอยากจะทำแกงหน่อไม้ยังไม่ได้ไปเก็บหน่อไม้ในสวนก็มีนะคะ สลัดค่ะ ผักสลัดของเรา เป็นยังไงบ้างเพื่อนๆ นี่สำหรับคนชอบปลูกนะคะ ถ้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกดคอมเมนต์กันได้นะคะ เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะคะเพื่อนๆ นี่คือในบ้านผักของแม่ชุนะคะ แม่ชุจะนี่แหละค่ะมาชวนดูอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาชวนอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะว่า ผักเราไปถึงไหนกันแล้วนะคะเพื่อนๆ บ้านผักของเราค่ะ เต็มไปหมด <laughs> เต็มทุกซอกทุกมุมจริงๆเลยนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ